สวัสดีครับพี่น้องครับมาพอกับผมเมื่อกี้ครับเชฟต๊ะคือเก่าครับพี่น้องครับวันนี้เชฟต๊ะได้ ซอยจุมาฝากพี่น้องครับวันนี้ครับเป็นหั่นแบบเป็นลูกเต๋าครับพี่น้องครับ หั่นมาเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็มีเจลนี่ครับเจลขมๆครับพี่น้องครับปรุงมาเรียบร้อยแล้วครับผักขางเคียงเขาก็มีครับนี่ครับผักแตงครับ อันนี้กับใบโหระพาครับพี่น้องครับ มีของขาดประเดคือนี่ครับ บักพริกหน่วยครับ แล้วก็กระเทียมครับพี่น้องอีกขมอย่างหนึ่งคือใบสไลด์ครับพี่น้องครับคือใบมะระภาษากลางเขาเรียกนะครับพี่น้องครับมามาครับบ่ต้องเว้าหลายย้ายห้างครับกินกับเชฟต๊ะคือเก่าครับนี่ครับกับกองเขาใหญ่คือเก่าพี่น้องครับ ครับลุยกันเลยครับผม เบิ่งนี่ครับคำแรก นี่ครับข้าวเหนียวใหญ่ตุ๋ยเจียวพี่น้องกันนะ อืมนี่ครับตุ๋ย อืม ผมอำลำ ตุ๋ยลงไปครับ อืม รุดปาก คำใหญ่พี่น้องวันนี้พาพี่น้องมากินซอยจุด้วยครับผม ก็ขอโทษขออภัยผู้บ่กินดิบด้วยครับพี่น้อง โดนๆเชฟต๊ะได้กินเถอะครับ ครับคุยครับแจ่วโค้งครับ คุยกับข้าวเหนียวพี่น้อง จุ่มลงไป ม้วนกับใบผักสลัดครับ ผักสไลด์ใบมะระม้วนลงไป ภาษาใจพี่น้องใส่ส่วนสดให้พี่น้องมึงอ่ะ คุยกับแจ่วข้ามยังไงพี่น้อง นี่ครับปรุงเองครับใส่กับหัวไร้น้ำหมดคนยังหน่อย เนื้อหวานเจี๊ยบเลยพี่น้อง หั่นเป็นลูกเต๋าให้พี่น้องเบิ่งเลยครับ <laughs> คำยังไงเต็มคำพี่น้องครับผม ไปครับตุยเทลงไป ส่วนสดมันจึงถือผิงถือขิง กินน้ำกันนะครับพี่น้องครับมาครับ นี่ครับ ฝากพี่ฝากน้องครับพี่น้อง ม้วนผักสไลด์ข้ามยังไงครับพี่น้อง ตุยครับเหนื่อยเข้ากันด้วยกันนะครับ จุ่มเจียวครับ ผมก็เกาอีก ผมแสบ ใบนี้เนี่ยผม เซฟต๊ะนี่สิมาก็ไปใส่ขัวหนูครับพวกเข้ากันครับพี่น้องครับขัวหนูนาครับหอมๆครับ คันใดเดี๋ยวผมจะมาอัดให้พี่น้องมึงครับกินขัวหนูนาครับ เซฟต๊ะเฮ็ดอาหารปลาแซ่บเลยครับ พวกอ่อมปลาไหลนี่ครับขัวปลาไหลนี่เซฟต๊ะมาเค้เห็ดครับ กินพร้อมมาเค็นมากินพร้อม อืม ตุ๋ยเจียวลงไป มาครับพี่น้อง ซอยจุลูกเต๋าคำยังไงครับเต็มคำเลย มาครับพี่น้องครับ แซ่บๆกับเซฟต๊ะครับวันนี้ครับซอยจุครับ โอ้เหงื่อแตกเลยพี่น้อง คือเก่าแล้วครับเหงื่อแตก อืมเผ็ดได้ใจครับพี่น้องเผ็ดแบบแซ่บ ครับพี่น้องครับเอาเป็นว่าคลิปนี้เชฟต๊ะก็ขอฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเชฟต๊ะนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เชฟต๊ะได้เฮ็ดคลิปต่อไปครับพี่น้องครับขอบคุณครับ